ถามว่าจะนำไปสู่โลกหน้าได้ไหม นะครับเป็นนัฟอาตเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญ แต่เรียนให้รู้ แล้วก็พยายามหยิบอันไหนที่จะทำให้อิหม่ามเราเข้มแข็งเนี่ยเราก็หยิบตรงนั้นได้ แต่ถ้าหยิบแล้วทำให้เกิด ความวุ่นวาย เราก็อย่าไปหยิบสิ่งเหล่านั้นเพราะเราต้องตอบโจทย์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะเห็นว่า มันจะเรียงอย่างนี้นะเจ้าเมืองของปัตตานีเนี่ยพระยาอินทิราที่เป็นพุทธมหายานเนี่ยตอนหลังเป็น อิสมาเอชะปกครองที่นี่30 ปี ตอนหลังมูซอฟัรที่สร้างมัสยิดกฤเซมัสยิดดาโตะแล้วก็นำเรือ200 ลำไปรบกับ พม่าเนี่ยตามพระราชสารของพระมหาจักรพรรดิ ปกครอง34 ปี มูซาฟัรคนนี้ได้รับพระราชทานเฉลยศึกจาก พระมหาจักรพรรดินะ150 คนมาไว้ที่นี่ และก็พระองค์เองก็ให้ ชาวล้านนาล้านช้างเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้สร้าง วัด ตามความเชื่อ ตอนนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าหมู่บ้านไหนนะเดี๋ยวมันจะทำให้เสียเกียรติศักดิ์ศรีว่าท่านมาจากเฉลย เราก็ไม่สมควรพูดอันไหนที่มันจะไปทางลบ นะครับ ก็ไม่สมควรพูด มูซาฟัรเนี่ยจะมีลูกอยู่สองคน คนแรกชื่อว่าบาติกเสียม คนที่สองชื่อว่าบางบัง ทำไมมีคำว่าเสียมอยู่มีสยามอยู่เพราะมูซาฟัรเนี่ยตอนที่ขึ้นไปที่อโยธยาเนี่ย ภรรยานี่ท้อง เขาก็ได้ฝากกับน้องชายซึ่งไปที่อโยธยาด้วยกัน ว่าถ้าลูกเขาคลอดออกมา ให้มีคำว่าสยามอยู่ด้วย เพราะให้ได้รำลึกถึงครั้งหนึ่งเขาเคยเข้าไปในสยาม เลยตั้งเป็นบาเตเซียม และคนที่สามนี่สุลต่านมังซบชาเนี่ยเป็นน้องของมูซาฟัรคนนี้ นะครับปกครอง8 ปีซึ่งมังซบชาเนี่ยจะมีบุตร6 คน คนแรกชื่อราชินีชื่อฮิเยาผู้หญิงแปลว่าเขียว บีรูแปลว่าน้ำเงินคนที่สองอูงูแปลว่าม่วงภาษามลายูนะอามัสรันจังไอ้นั่นเสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย และก็บ้าดู บีบานั้นเป็นลูกของนางสนม ไอ้นี่ก็เหมือนกันบางบางก็เป็นลูกของนางสนม เมื่อมังโซเนี่ยเสียชีวิตสวรรคตเนี่ย ต่อไปบาติกเสียมคนคนนี้ ลูกของมุซาฟาเนี่ยขึ้นครองราชย์ เพราะว่าน้องชายนี่ พี่ชายเคยสั่งว่าให้ลูกชายเขาเนี่ย ได้เป็นสุลต่าน บาติกเสียมเนี่ยครองราชย์แค่ปีเดียวเพราะอะไรเพราะว่าศรีอมรัตน์หนึ่งขุนนาง เขาได้ยั่วยุบางบางบอกว่า บางบางนี่เหมาะสมที่จะครองราชย์ เพราะอายุมากกว่า มีความเฉลียวฉลาดกว่า ถ้าเอาบาติกเสียมเนี่ย เป็นเด็ก นะมันไม่สมศักดิ์ศรี และจะทำยังไงให้บางบางนี่ฆ่าน้อง เลยบางบางฆ่าน้องของตัวเอง นี่คือการฆ่าในปัตตานีพี่ฆ่าน้องประวัติศาสตร์ปัตตานี ตอนหลังจับได้บางบางก็โดนประหารชีวิต แล้วก็ต่อไปอันที่สี่ไม่รู้จะเอาคนไหนเลยเอาบ้านดูคนนี้เป็น นะปะเราะ ได้ เอาเมบาดู บาดูของเราได้11 ปี แต่ บาดูคนนั้นเนี่ยมีพี่ชายจากนางสนมชื่อว่าบีมานี่บีมาเนี่ยคนนี้เนี่ย ก็ถูกศรีอมรัตน์เนี่ย เอาไปยั่วยุอีกแล้วบอกว่า บีมาเนี่ยสมควรที่จะครองราชย์ไม่ใช่บาดูบาดูไม่ได้ฉลาดแต่บีมาฉลาดแล้วจะทำยังไงคุณฆ่าน้องคุณ เลยทำให้บีมาคนนี้ก็ฆ่าบาดู ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเป็นครั้งที่สอง สุดท้ายบีมาก็โดนจับก็โดนฆ่า เลยไม่มีผู้ชายที่จะขึ้นครองราชย์ กฎมนเทียนบานของปัตตานีเลยต้องเปลี่ยนให้ พระธิดาสามารถที่จะครองสันตติวงศ์ได้ เลยเอาคนแรกคือฮิเยา เป็น ราชินีฮิเยา หลังจากฮิเยาเสียชีวิตก็เอาราชินีบิรู หลังจากบิรูเสียชีวิตก็เอาราชินีอูงู อูงูนั้นได้แต่งงานกับ ราชาแห่งปาหัง มาเลเซีย และก็มีลูกคนหนึ่ง ชื่อว่ากูนิง ราชินีกูนิงแค่นี้เอง ราชินีกูนิงก็มีความรัก กับ เจ้าเมืองแห่งพัทลุงชื่อว่ามหาเดโชมุสตาฟา คือรักกันเป็นแฟนกันนะเป็นคู่มั่นกัน แต่สมัยนั้นยังไม่มีไลน์ แต่ถ้ามีไลน์คงจะได้เห็นการพูดของเรากูนิงเขาพูดกันยังไงนะ แต่คุณแม่เนี่ยไม่ยอมคุณแม่เนี่ยอูงูเนี่ยต้องการผูกสัมพันธ์กับความเป็น มาเลเซีย เลยบังคับลูกสาวกูนิงให้แต่งงานกับ สุลต่านแห่งรัฐยะโฮบารู ชื่อว่าราชาบิเจา บังคับให้แต่งงาน และก็เอาขันหมากมาสู่ขอกับช้างหลายเชือกด้วยกันแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่นี่ กูนิงก็ไม่ได้รักสวามี ราชาบิเจาก็ไม่ได้รักศรีภรรยากูนิง อยู่กันแบบระทมมากเลย และ สามีบิเจานั้นก็ไปติดนักร้องแสดงว่าปัตตานีมีนักร้องแล้วสมัยนั้นมีห้องอาหารแล้วนะ ติดนักร้อง เงินทองหมดกับนักร้องในสมัยนั้น กลางวันเนี่ยกลางคืนดูสวยมากนักร้องแต่กลางวันนี่มโร นักร้องชื่อว่าดังศิระ นางดังศิระ ดังศิระ นักร้อง สุสานของดังศิระตอนนี้ก็อยู่ที่ ปะลักเขตปะลักนะ เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆ